สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทางบ้านค่ะ มื้อนี้จ่าป้อเดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับพ่อสุนทรค่ะ จ่าป้อก็ได้ยินว่าพ่อสุนทรนี่เพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นผีค่ะ ดึงขาบอกเลขค่ะ สองโตเด็ดๆ เลยค่ะ เรื่องราวความฝันของพ่อสุนทรสิเป็นจังใด เพิ่นสิได้เลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้าน ก็ไปติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ไปสอบถามความฝันของพ่อสุนทรนำกันค่ะ งวดผ่านมาค่ะ ตัวเลขของพ่อสุนทร 63 แตกค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ตามต่อเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เรื่องราวความฝันสิเป็นจังได ไปสอบถามกับพ่อสุนทรนำกันเลยค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ ลุงสุนทรค่ะ
สวัสดีค่ะ ครับ พ่อสุนทร
ค่ะ นี่ก็เป็นคลิปแรกเนาะ
ค่ะ คลิปแรกของบ่าวบนเนาะ
ค่ะ
คลิปแรกแหกหมานได้บ่าวบน
ค่ะ ว่าฝันแม่นค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าฝันแม่น แต่ว่าผู้อื่นได้ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้
ผู้อื่นได้
ให้แนวนี้เขาว่าเอิ้นว่า ดวงค้ำจุนคนอื่น ซอยเหลือคนอื่นเนาะ คุณพ่อเนาะให้มาแตกบนล่างเลยเด้
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าบัดพ่อถามว่าพ่อสุนทรได้บ่ บ่ได้ว่าซั่น
ค่ะ
บ่ได้
เป็นจังซั่นเนาะคุณพ่อ
งวดนี้เนาะ มันสิเอาได้บ่งวดนี้
คือว่าพ่อสุนทรนี่แบ่งปันคนอื่น
แม่น ดวงเพิ่น เพิ่นมอบให้คนอื่น
แบ่งปันเนาะ ค่ะ มางวดนี้ก็ว่าฝันดีคักอีกแม่นบ่
เออ ดีคัก ว่าดีละงวดนี้
ค่ะ
ว่าดีอยู่
ฝันจังได
ว้าย นอนอยู่ มันมีผู้เฒ่ามาบอก เป็นผีมา
เป็นผี
เออ เป็นผีย่างมาเคาะประตูเลย ประตูเฮือน ลุก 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 เพิ่นว่า เปิดประตูเข้าไป ไปดึงขาอยู่ ดึงขาแล้วก็เลย ป๊า ไผน้อมาดึงขานี่วะ เลยลุกขึ้นนั่ง ลุกขึ้นนั่งเพิ่นก็ พ่อใหญ่โทน
โอ้ ผีผู้ชาย
เออ ผีผู้ชาย พ่อใหญ่โทน
อ๋อ
เพิ่นมาดึงขาให้ลุก เบิ่ง เพิ่นก็บอกเลขเลยเพิ่นว่า เพิ่นว่า 32 โอ้ 23
23
เออ 23
อ๋อ
เพิ่นบอกส่ำนี้ล่ะ
ถือว่าคักเนาะ
เออ
คักเด้นี่
เคาะประตูบอกเลข
เออ บัดนี้เพิ่นสิเมือเพิ่นก็บอกอีกเด้ เพิ่นสิลงเฮือนไป
ค่ะ
เพิ่นบอก 21
21
เออ
21
เพิ่นบอก 21 ตอนสิลงเมือ
พ่อสุนทรนี่ตามที่มาติดตามความฝันเนาะ
ครับ
พ่อสุนทรนี่ความฝันของพ่อสุนทรบ่เคยฝันว่าเขามาบอกเป็นโตจังซี่จักเทื่อเด้ป้าบน มีแต่ตีแปลเอาจากความฝัน แต่ขนาดแปลเอาพ่อสุนทรนี่แปลเลขถืก
เข้า
เข้า
อ๋อ
แทบสิทุกงวด
ก็คือ
แตกบนล่างมาแล้วทะเบียนรถนี่คันฝันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์นี่มาทุกครั้งเลยมีรอบก่อนเนาะคุณลุงเนาะมันหลุดเนาะฝันเห็นรถมอเตอร์ไซค์แต่ว่ารอบนี้นี่ถือว่า
ครับ
FC ทางบ้านโชคดีเดะคุณพ่อสุนทรนี่เพิ่นฝันได้แบบบ่ได้แปลได้ตียากเลยป้าบน
ค่ะ
ถือว่าเป็นความฝันที่โอ้คือสิหมานกันอยู่ดอกงวดนี้
ผีเคาะประตู
<chuckles> จะว่านี่นะ
ผีดึงขา
ผีดึงขาเคาะบอกเลขเนาะ
เกาะรั้วบ่คุณพ่อ
มันขึ้นประตูก็เคาะประตูแหล้วประตูเรือน
เคาะประตูรั้วหน้าบ้านก่อนแล้วก็จั่งมาดึงขาคุณพ่อ
เออประตู
อ๋อ
ครับ
ฟังเสียงเว้านี่พ่อใหญ่โทนคุณพ่อว่าก็แสดงว่าพ่อสุนทรนี่จักเพิ่น
ดึง รู้จักรู้จัก
เป็นคนที่
บ่เคยฝันเห็นเลาจักเทื่อ
ใกล้ชิดติดกัน เป็นพี่น้องร่วมบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กัน
ครับ
เพิ่นเสียชีวิตโดนแล้วบ่คุณพ่อ
ฮ้วย เพิ่นเสียโดนแล้วเดะเนาะ
อ๋อโดนเติบแล้ว
พ่อใหญ่โทน เออ
แต่คันสิถามถึงอายุนี่ก็คือสิจำบ่ได้ดอกเนาะคุณพ่อเนาะเพราะว่าเสียชีวิตไปโดนแล้ว
บ่บ่รู้บ่ จำบ่ได้ดอก เออ
ค่ะ
เลาเสียชีวิตไปโดนแล้ว จำเลาบ่ได้ จำ
ค่ะ
อืม
อายุเลา
อืมค่ะถือว่าพ่อสุนทรนี่ฝันดีเป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งจั่งใดก็ให้ FC พิจารณาเอา
ครับ
โตนี้นี่ก็คือ2321นี่จ่าป้อกล้าเว้าได้เลยว่าให้ FC เน้นเลยเพราะว่าคุณพ่อสุนทรนี่ฝันแม่นค่ะแตกบนแตกล่างมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็จั่งใดก็ให้พิจารณาเอาเนาะตัวเลขเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับครับ ครับ
เราก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดคือว่าเดะเนาะคุณพ่อเนาะ
อืมบ่รู้แหล้ว
แต่ว่าแนวทางความฝัน
ค่ะ
เออ
มีมาเราก็ต้องแบ่งปัน FC เนาะ
เออ
แต่ว่าให้
ครับ
FC นี่พิจารณาเอาบ่แม่นว่าตัวนี้นี่ทุ่มมีหยังขายซื้อเบิดก็บ่แม่นเด้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าตัวเลขเนาะมันก็มีความเสี่ยงแหน่เนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วใบหนึ่ง
ค่ะ
ซื้อไว้แล้ว
เอาลอต
<chuckles> ซื้อไว้แล้ว งวด 63 นั่นบ่ได้ซื้อ
อ๋อแบบว่าแบ่งปันจนเจ้าของบ่ซื้อ
เออ เป็นไปซื้อตัวอื่น ไปซื้อเด้
ประจำคุณพ่อสุนทรนี่เพิ่
อืม
นจำบ่ได้เพิ่นหลง
ไปซื้อตัวอื่น
คือตัวใหม่มาเพิ่นก็คือมักใหม่จั่งซี้นะ
แต่ว่า
โอ้ย
ออกงวดนี้คือสิได้เนาะซื้อไว้แล้ว
เพราะว่าจ๋าแรงเดะคุณพ่อ
โอ้ย แต่ว่างวดนี้ก็ โอ้ย มันสิได้อยู่แล้ว
เพราะว่าพ่อสุนทรนี่บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อ
ถ้ามัน บ่เคยฝันจักเทื่อ
ถือว่าในรอบปีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าสามตัวนี่จะเอาตัวใดเข้า
มันแปลบ่ได้ดอก
บ่
แปล
3ตัว
ได้ซ้ำ
บ่ได้เพราะว่าเพิ่นให้มาแล้วเนาะคุณ
นี่แปลบ่ได้ ให้
อ๋อ
พ่อเนาะ
เพิ่นไปแปลเอาเอง
ค่ะหรือว่า
ค่ะ
ให้เพิ่นจับใส่เอาเองเพิ่นน่ะ
ผู้มัก ผู้มักศูนย์ก็เอาศูนย์เข้าเนาะเพราะว่าผีมาดึงขาบอกเลขเนาะ
เออ มันบางเทื่อบางผู้เฒ่าเดี๋ยวมันเป็น91ก็มันก็สิบ่แน่นะ มันเออ
ค่ะค่ะ
มันสิมา1ก็ได้จั่งซั้นนะ
อืม เอาเป็นตัวนี้ล่ะเนาะพ่อ
ค่ะ
เออ
สุนทรเนาะ
แน่นอนบ่
ครับๆๆ เอาตัวนั้นแหล้ว
เพราะว่าตัวที่เพิ่นบอกเลยแหมเนาะ
ค่ะค่ะจั่งบ่ยุ่งยากกับตีเนาะ
ผมก็แปลได้ส่ำนั้นล่ะเออ
ค่ะ
มักตัวส่ำนั้นล่ะ
บ่แม่นแปลเดะพ่อนี่เพิ่
ค่ะ
เออบ่ได้แปลบอกโตๆเลยติ
นบอกเลยเดะนี่ ค่ะจั่งใดก็ให้ FC พิจารณาเอาพ่อสุนทรฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมแต่เก่านี่ก็คันบอกเป็นโตแนวนี้ก็บ่พลาดแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ FC พิจารณาเอา ครับ
เคยมีมาบ่บอกเป็นโตแบบนี้
บ่ บ่มี
บ่มีจักเทื่อเลย
บ่มีมีแต่ขี่รถซาเล้งเจ้าของ
โอ
มีแต่ตีเอา
้
เออ
แปลเอา
มีแต่แปลเอาเกี่ยวกับรถซาเล้งจั่งซี้ขนาดแปลเอายังแตกบนแตกล่างเนาะ
มีแต่แปลเอา แตกบนแตกล่าง
โอ๊ยจักสิว่าจั่งใดเนาะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับดวงคนเนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
ครับ แปลไปซื้อดวง
ดวงเราสิเป็นจั่งใดมีโชคมี ความหมานบ่โชคเข้าบ่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับดวงอีกเนาะ
ค่ะ
ครับครับ
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นบุญของป่าบนคนอีสาน
ค่ะ
ค่ะที่ได้มาติดตามเนาะ
ป้าบนนี่โชคดีเดะป้าบนคนอีสานโชคดีเดะเพราะว่าตามที่ติดตามฝันพ่อสุนทรนี่เป็นครั้งแรกที่
ค่ะ
เป็น
ค่ะ
ฝันแบบนี้ฝันดี
ครั้งแรก
ค่ะ
ผีดึงขาบอกเลขเลย
ได้เป็นโตเนาะ
หรือเพิ่นสิ
คือสิหามาก็บ่รู้แหล้วตอนนั้นอย่าลืมไปหามาใส่นำแหน่
หามาแต่ไสคุณพ่อ
นั่นล่ะแล้วเพิ่นบ่ดึงนี่ตีนนี่ติ
โอ้
ดึงนิ้วตีน
ดึงนิ้วตีน
เออดึงตีนนี่ข้างหนึ่งนี่
ดึงตีนพ่อสุนทร
อ๋อ
หาหยังล่ะพ่อ
มันบ่รู้นี่ติล่ะ
หรือเอาหาใส่บ่
แต่ว่าเว้าให้ฟังนี่ล่ะให้
อ๋อ
ไปแปลเอาเองเพิ่น
โอ้ 523 521จั่งซี้บ่คุณพ่อ
เออ <laughs>
523 521เอาให้เพิ่นอันนี้ลงเนาะให้
เอาให้ FC เติมเอาเนาะแต่
ให้เต็ม
เออ
ว่าส่วน
ที่ตื่มเอา
แอดมินนี่สิใส่ให้แต่23แล้วก็21เนาะป้าบนเนาะ
ค่ะเพราะว่าจะปอดนี่มั่นใจหลาย
ค่ะบ่เคยฝันจั่งซี้ป้าบน
เพราะว่าเพิ่นติดตามประจำเนาะ
ค่ะติดตามคุณพ่อสุนทรประจำเพิ่นบ่ค่อยฝันแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
จะปอดนี่บ่อยากเอาใส่เลย
บ่อยากใส่อยากให้ FC ได้แบบแข็งๆนี่ล่ะแต่ว่าคันไผอยากได้สามตัวก็ตืมใส่เอาเนาะป้าบนเนาะ
ค่ะ
มันก็เท่านั้น
เพิ่น
ค่ะ
อืม
ก็ว่าเอาหาใส่
เอาหาใส่ก็จัดใส่เลย FC เพื่อได้สามตัวก็ตัดสองตัวนำ
ค่ะ ค่ะ
เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันกับบ่มีหยังเพิ่มอีกแม่นบ่ค่ะ
ครับมีเท่านี้
ค่ะขอบคุณแนวทางค่ะขอบคุณ
เออ มีเท่านี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เพิ่นจะว่า
เป็นตัวเลขของพ่อสุนทรเนาะผีดึงขาบอกเลขค่ะ2321เนาะโชคหมานกับตัวเลขของพ่อสุนทรค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีผึ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างหนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจเป็นเมตตามหานิยมไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ในตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณ คือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์ มีโชค มีลาภ มันค้ำชู มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้ว รู้สึกว่าผู้ใดมาก็ว่าดีขึ้นเบิดทุกอย่าง ค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถืก เขาก็งึดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ย ส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภ ค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์ที่มีชีวิตคนคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอา นอกหั้นดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกมันเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไป ก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่าง มันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝากเอฟซีทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใส่ปลุกเสก ใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาหนวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ